ถ้าเจ็บใจนักก็รีบมาเป็นทหารก่อนฉันสิ รุ่นพี่นอนอยู่บนเตียงของลูกชายฉันพลางพ่นควันบุหรี่ไฟฟ้าออกมา ปวดหลังเหรอ อย่ามาสำออยหน้ามาเล่นมวยปล้ำกันดีกว่ารุ่นพี่อีกคนก็ใช้ท่ามวยปล้ำกับลูกชายฉันที่เพิ่งกลับมาจากการไปหาหมอเรื่องหลังเมื่อทนไม่ไหวอีกต่อไป ลูกชายฉันจึงโทรศัพท์มาร้องให้กับฉันฉันจึงเดินทางไปยังกองพันของเขาทันที มาเยี่ยมลูกชายค่ะพอดีมาถึงเร็วไปหน่อยฉันบอกกับทหารเวลที่ยืนเอามือล้วงกระเป๋ามองมาด้วยสายตาไร้ความรู้สึกยังไม่ถึงเวลาเยี่ยมครับกรุณาถอยรถไปรอข้างนอกก่อนขอจอดรอตรงนี้แป๊บเดียวไม่ได้เหรอคะ เห็นปืนนี่ไหมครับ ไม่ใช่ปืนของเล่นนะไปถอยรถออกไป ฉันเหลือบไปเห็นนายทหารเวโรอีกคนกำลังฟุบหลับอยู่บนโต๊ะ วันนี้ฉันเลือกที่จะถอยออกไปอย่างเงียบๆหนึ่งก้าวฉันอยากจะรู้จริงๆว่าสีหน้าของพวกเขาจะเป็นอย่างไรเมื่อได้เห็นฉันในชุดเครื่องแบบทหารในอีกสองวันข้างหน้า แล้วพวกรุ่นพี่ที่รังกลูกชายของแม่ที่เป็นถึงนายพลสองดาวจะเป็นอย่างไร แล้วทหารที่เข้าเวรยามอย่างขอไปทีจะเป็นอย่างไรต่อ สวัสดีค่ะ ฉันใช้ชีวิตอยู่ในเครื่องแบบทหารมาตลอดชีวิตเป็นช่วงเวลาที่ฉันต้องขยันกว่าคนอื่นสิบเท่าและต้องเข้มแข็งกว่าคนอื่นร้อยเท่าจากการเป็นนายทหารชั้นสัญญาบัตรจนกระทั่งทุกวันนี้ฉันคุ้นเคยกับคำว่าท่านนายพลมานานแล้ว แต่สิ่งที่ยึดเหนี่ยวฉันไว้ได้อย่างมั่นคงที่สุดยิ่งกว่าน้ำหนักของยศถาบรรดาศักดิ์ใดๆก็คือคำว่าแม่ตอนที่ฉันเข้ารับราชการทหารใหม่ๆทหารหญิงยังไม่เป็นที่แพร่หลายนักผู้หญิงที่ไหนเขามาถือปืนกันกลับไปแต่งงานมีสามีดีกว่าฉันได้ยินคำพูดเหล่านี้มานับครั้งไม่ถ้วนแต่ทุกครั้งฉันก็ได้แต่กัดฟันอดทนจนกระทั่งได้เลื่อนยศเป็นร้อยเอกและดำรงตำแหน่งหัวหน้าทีมหญิงในหน่วยรบพิเศษ ในขณะที่ทหารหญิงหลายคนยอมแพ้ฉันกลับกัดฟันสู้จนผ่านมาได้สิ่งที่ฉันได้เรียนรู้ในตอนนั้นมีเพียงอย่างเดียวนั่นคือสุดท้ายแล้วการต่อสู้มันเริ่มต้นจากใจเรานี่เองฉันตัดสินใจทำใจให้เข้มแข็งเข้ารับการฝึกทุกอย่างที่สามารถทำได้ สมัยที่เป็นพันตรีฉันเคยไปเป็นทหารรักษาสันติภาพที่เลบานอน ที่นั่นสอนให้ฉันรู้ว่าสิ่งที่น่ากลัวกว่าสงครามก็คือความสิ้นหวังของมนุษย์ ฉันได้เรียนรู้ว่าคนเราต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม และต้องมีใครสักคนที่คอยปกป้องคนเหล่านั้นหลังจากกลับประเทศฉันก็ได้ดำรงตำแหน่งผู้บังคับกองพัน ต่อด้วยผู้บัญชาการกองกำลังผสมและผู้บังคับการกรม ทุกช่วงเวลาฉันอดทนด้วยความตั้งใจว่าจะไม่ถอย ปัจจุบันฉันปฏิบัติหน้าที่เป็นนายทหารในสังกัดกองทัพภาค หน่วยของฉันเป็นองค์กรขนาดใหญ่ที่มีกองพันหลายสิบกองและนายทหารหลายร้อยนายเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาฉันตื่นนอนตอนตีห้าเพื่อเขียนรายงานก่อนเป็นอันดับแรกจนถึงตอนนี้ยังไม่มีเลยสักครั้งที่ฉันทำงานแบบขอไปทีลูกชายของฉันคือจุดอ่อนเพียงหนึ่งเดียวและเป็นเหตุผลที่ทำให้ฉันแข็งแกร่งที่สุดในโลกฉันไม่เคยบังคับให้ลูกชายเป็นทหารเลยแม้แต่ครั้งเดียวตรงกันข้ามฉันอยากให้เขาใช้ชีวิตที่แตกต่างออกไป เพราะเส้นทางที่ฉันเคยเดินผ่านมานั้น ไม่ใช่เส้นทางที่จะแนะนำให้ใครเดินตามได้ง่าย ๆ ช่วงเวลาที่ต้องเสี่ยงชีวิต ช่วงเวลาที่ถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม และช่วงเวลาที่ต้องก้มหัวขอโทษใครบางคน ฉันไม่อยากให้ลูกชายต้องมาเจอเรื่องแบบนั้น โชคดีที่ลูกชายของฉันชอบอ่านหนังสือมาตั้งแต่เด็ก ชอบดนตรี และเข้ากับคนอื่นได้ดี ฉันชอบที่เขาเป็นแบบนั้น วันหนึ่งลูกชายพูดกับฉันเงียบๆว่า แม่ครับ ผมจะไปเป็นพลทหารครับ ผมมีความฝันอย่างอื่น แม่รู้ ในคำพูดนั้นมีความตั้งใจอันหนักแน่นซ่อนอยู่ เด็กที่เฝ้ามองชีวิตของฉันในเครื่องแบบทหารมาตลอดชีวิต ถ้าเป็นเส้นทางที่เขาเลือก ฉันก็ตัดสินใจที่จะเชื่อใจเขา ลูกชายของฉันจึงถูกส่งตัวไปประจำการที่กองพันในสังกัดของกองพลทหารราบแห่งหนึ่ง เนื่องจากไม่ใช่หน่วยในสังกัดกองทัพภาคของฉัน ฉันจึงทำได้เพียงเฝ้ามองจากไกลๆ ในฐานะผู้บังคับบัญชา และในฐานะแม่คนหนึ่ง ตอนนั้นฉันไม่รู้เลยว่าลูกชายที่เข้มแข็ง และเป็นผู้ใหญ่ของฉันจะต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ทำให้เขาแทบจะพังทลายลงที่นั่น วันที่ลูกชายไปรายงานตัวที่หน่วย ฉันนอนไม่หลับตั้งแต่เช้ามืด แม้จะรู้ที่ตั้งของหน่วย แต่หัวของคนเป็นแม่ที่ส่งลูกชายไปเป็นพลทหารในหน่วย ระดับกองพันจะเป็นอย่างไรได้ ฉันทำได้เพียงสวดภาวนาให้ผ่านไปในแต่ละวัน ลูกชายของฉันมักจะพูดกับฉันด้วยน้ำเสียงที่เข้มแข็งเสมอ แม่ครับ ที่นี่สบายดีนะ สิ่งอำนวยความสะดวกในหน่วยก็ดีมาก แต่รู้ไหมคะคำแรกที่ลูกชายสารภาพกับฉันในเวลาต่อมาคือทำไมผมต้องโดนแบบนั้นด้วย ทันทีที่ได้ยินคำพูดนั้น ฉันก็สัมผัสได้ถึงแววตาของลูกชายที่กำลังข่มทุกความรู้สึกเอาไว้ ลูกชายเล่าว่า วันแรกที่ไปถึงหน่วย พอเข้าไปในโรงนอนที่สมัยก่อนเรียกว่า ค่ายทหาร เขาทักทายพวกรุ่นพี่ แต่กลับไม่มีใครสนใจ หรือแม้แต่จะตอบกลับเลย ทหารใหม่มาแล้วเหรอ ซื้อปืนมาหรือยัง พอมีคนพูดแบบนั้นขึ้นมา ทุกคนก็หัวเราะครืนขึ้นมา ตอนนั้นเองที่ลูกชายของฉัน เริ่มรู้สึกเกรงมากขึ้น ปัญหาเริ่มขึ้นตอนมื้อเย็น พวกรุ่นพี่ที่กลับมาจากร้านค้าสวัสดิการของหน่วยถือของมาเต็มไม้เต็มมือ มีทั้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ขนมขบเคี้ยว ช็อกโกแลต ของหวานหวานที่ทำให้คอแห้ง ลูกชายเล่าว่า ตอนแรกเขานึกว่ารุ่นพี่จะซื้อมาต้อนรับเขา ตอนฝึกคงไม่ได้กินของหวานหวานสิ กินนี่ให้หมดเลยนะ จะรอดูจนกว่าจะกินหมด พร้อมกับคำพูดนั้น พวกเขาก็บังคับให้ลูกชายกินอาหารทั้งหมดนั่นคนเดียว ทุกครั้งที่เคี้ยวทีละคำ ก็จะมีคนพูดว่า ดีจังเลยนะ น่าอร่อยจัง พลางยัดขนมเข้าปากให้เขาอีก ยิ่งกินเข้าไปทีละคำ สองคำปากก็เริ่มแห้ง บะหมี่ก็เริ่มอืด ช็อกโกแลตก็เลี่ยน ในที่สุดลูกชายก็เหงื่อแตกพลั่กๆกว่าจะแกะห่อสุดท้ายได้ก็แทบแย่ พอเขากินหมด รุ่นพี่ก็พูดว่า เออ กินเก่งดีนี่ ดูดี แล้วมื้ออาหารนั้นก็จบลง ฉันฟังแล้ว แทบไม่เชื่อว่านี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นในกองทัพสมัยนี้ วันต่อมาชีวิตประจำวันแบบเต็มรูปแบบก็เริ่มต้นขึ้น ซึ่งมันคือความไร้เหตุผลที่ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ อย่างแรกเลย คือห้ามใส่รองเท้าแตะไม่ว่าจะในห้องอาบน้ำหรือโรงนอน รองเท้าแตะเป็นของรุ่นพี่เท่านั้น ทหารใหม่ต้องใส่รองเท้าผ้าใบเดินในอาคาร ครั้งหนึ่งลูกชายฉันเผลและจะใส่รองเท้าแตะตอนไปอาบน้ำก็โดนรุ่นพี่ดูอย่างหนัก เฮ้ย ทหารใหม่ทำอะไรวะ เป็นสิบโทแล้วเหรอ ใครอนุญาตให้ใส่รองเท้าแตะ พวกรุ่นพี่กูใส่รองเท้าผ้าใบเดินกันให้เมื่อยขาเหรอ รุ่นพี่คนนั้นพูดจบก็หยิบรองเท้าแตะของลูกชายฉันโยนออกไปนอกหน้าต่าง การแต่งกายของทหารใหม่ก็น่าหัวเราะ ต้องเอาชายเสื้อใส่ในกางเกงให้สูง เหมือนกางเกงเอวสูง ที่ร้านค้าสวัสดิการก็มีกฎว่าห้ามซื้ออาหารแช่แข็งเด็ดขาด ทำได้แค่อุ่นไมโครเวฟให้รุ่นพี่แล้วดมกลิ่นเอาเท่านั้น ที่หนักกว่านั้นคือตอนกินข้าว ห้ามใช้ส้อม ส้อมสำหรับสิบโทขึ้นไปเท่านั้น นี่คือกฎที่พวกเขาสร้างขึ้นมา เพื่อให้คุ้นเคยกับการกินข้าวเร็วๆ ส่วนเวลาอาบน้ำก็ต้องรอให้รุ่นพี่อาบเสร็จก่อนถึงจะอาบได้ ซึ่งก็หมายความว่าจะต้องอาบน้ำเย็นเสมอ พอตกกลางคืน ความทรมานที่แท้จริงก็เริ่มต้นขึ้น รุ่นพี่บางคนจะข้ามมาที่เตียงของลูกชายฉันแล้ว นอนพ่นควันบุหรี่ไฟฟ้า พาดแขนทับแล้วหลับไป ลูกชายฉันไม่สูบบุหรี่ แต่ก็ไม่กล้าพูดอะไร ได้แต่อดทน แรกๆก็แค่วันสองวัน แต่สุดท้ายก็เป็นแบบนี้เกือบทุกคืน ในกองทัพ สิ่งที่น่ากลัวกว่าความลำบาก คือกฎที่ไม่ได้เขียนไว้ ลูกชายฉันทันในการฝึกและงานต่างๆได้ แต่กฎประหลาดๆที่ไม่มีที่มาที่ไปเหล่านี้กำลังทำลายเขาลงทีละน้อย ทหารชั้นผู้น้อยต้องเดินตามเส้นทางที่กำหนดไว้เท่านั้น และยังมีวัฒนธรรมบ้าๆ ที่ว่าต้องทำให้รุ่นพี่ที่เข้าเวรยามด้วยกันสนุก ถึงจะไม่โดนทำโทษ แน่นอนว่างานของรุ่นน้องก็ต้องทำแทนรุ่นพี่ทั้งหมด และต้องท่องจำเลขประจำตัวทหารของพวกเขาให้ได้ด้วย ถ้าจำผิดแม้แต่ครั้งเดียว ก็จะโดนว่ากูโง่กว่ามันหรอ แต่สิ่งที่เจ็บปวดที่สุด คือความจริงที่ว่าไม่มีใครรู้สึกว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องแปลก พวกรุ่นพี่และนายทหารคนอื่นๆ ก็เดินผ่านไปเฉยๆ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น บางครั้งก็ยังพูดจาติดตลก พวกมึงนี่สนิทกันดีนะ แล้วก็หัวเราะเดินผ่านไป วันหนึ่งในขณะที่ทำความสะอาด พวกรุ่นพี่ไปสูบบุหรี่กัน ลูกชายฉันต้องเก็บอุปกรณ์หนักๆ คนเดียวจนทำให้หลังเคล็ดในวินาทีนั้นเอง เขารู้สึกเจ็บแปลบที่หลังจนทรุดลงไปกับพื้น แต่ปัญหามันเริ่มหลังจากนั้น ลูกชายฉันเจ็บปวดมาก จนต้องขอไปหาหมอทหาร หมอวินิจฉัยว่าเป็นกล้ามเนื้ออักเสบ และแนะนำให้งดกิจกรรมที่ต้องใช้แรงหนักๆ สักพัก ลูกชายฉันคิดว่ายังโชคดีอยู่บ้าง เพราะอย่างน้อยก็จะได้พักบ้าง แต่เมื่อกลับมาถึงหน่วย สถานการณ์กลับเลวร้ายลง วันที่กลับมาจากหาหมอ พอเดินเข้าโรงนอน สายตาของพวกรุ่นพี่ก็เปลี่ยนไป แหม สบายเลยนะ ได้ไปอู้งานมา ทหารใหม่อะไร ได้ไปหาหมอ บางคนพูดแบบนั้น พลางเดินชนไหล่ลูกชายฉัน บางคนก็แตะเตียงของเขาแล้วเข้าไปนอนแทน ลูกชายฉันได้ แต่นั่งเงียบๆกุมหลังที่เจ็บปวดไว้ แต่พวกรุ่นพี่ก็ซุบซิบกันแล้ว หัวเราะคิกคัก จากนั้นรุ่นพี่ที่อาวุโสที่สุดก็เรียกลูกชายฉันไป มานี่หน่อยสิ ไหนว่าปวดหลัง ลูกชายฉันเดินเข้าไปด้วยความรู้สึกไม่ดี และในวินาทีนั้นเอง รุ่นพี่คนนั้นก็กระโดดขึ้นมาบนหลังของลูกชายฉัน แล้วทุ่มตัวลงมา เหมือนท่ามวยปล้ำ ลูกชายฉันทรุดลงไปกับพื้นทันที เจ็บจนพูดไม่ออก ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์นั้นต่างก็หัวเราะ อย่ามาสำออยหน้า คิดว่าพวกกูไม่รู้เหรอ บางคนพูดแบบนั้นพลางตบมือ ฉันแทบหายใจไม่ออก เด็กคนนั้นคือลูกชายของฉัน สิ่งที่ทำให้ฉันโกรธยิ่งกว่า คือท่าทีของนายทหาร ลูกชายฉันเคยเปรยๆ เรื่องนี้กับนายทหารในกองร้อยแล้ว แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือการถอนหายใจและหลีกเลี่ยง กองทัพก็เป็นแบบนี้แหละ พวกเขาก็เคยลำบากตอนเป็นทหารใหม่เหมือนกัน นี่คือท่าทีอย่างเป็นทางการของนายทหาร ลูกชายที่ไม่มีที่พึ่งพิงได้แต่พูดว่า แม่ครับ วันนั้นผมยืนถือโทรศัพท์อยู่นานมาก แค่คำพูดนั้น ฉันก็รู้สึกได้ถึงทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ลูกชายที่เกิดมาเป็นลูกทหารและเข้าประจำการด้วยความตั้งใจว่าจะรับใช้อย่างสง่างาม กำลังพังทลายลงจนต้องยืนลัง เลยอยู่หน้าโทรศัพท์ทหารนานขนาดนั้น โทรศัพท์สาธารณะเก่าๆที่วางอยู่สุดทางเดิน เขาค่อยๆยกหูโทรศัพท์ขึ้นแล้ว กดเบอร์ด้วยปลายนิ้วที่สั่นเทา แม่ครับ ฉันยังจำเสียงของลูกชายในตอนนั้นได้ดี มันเป็นเสียงที่เบามาก ระมัดระวัง เหมือนคนที่กำลังทำผิดแล้วหลบซ่อนตัวอยู่ เป็นน้ำเสียงที่เหมือนกับว่าไม่มีน้ำตาจะไหลออกมาอีกแล้ว ฉันรออย่างเงียบๆแม่ครับ กองทัพยังเป็นแบบนี้อยู่อีกหรอครับ จะให้ทนเฉยๆก็ปวดหลังเกินไป ในคำพูดนั้น ฉันสัมผัสได้ถึงความสิ้นหวังที่อยู่เหนือความเจ็บปวด มีการพูดถึงจดหมายถึงผู้พัน ซึ่งเป็นระบบที่ทหารสามารถเขียนระบายความทุกข์ใจได้ ลูกชายฉันอยากจะเขียนมัน แต่ก็มีเหตุผลที่ไม่มีใครเขียน ถ้ามีใครเขียนจดหมาย บรรยากาศในโรงนอนจะเปลี่ยนไปทันทีครับ ทุกคนจะรู้ทันทีว่าใครเขียน กฎที่ไม่ได้เขียนไว้คือห้ามเขียนเด็ดขาด ทุกคนรู้ว่ามีความไม่เป็นธรรม แต่ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง พูดไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น เมื่อได้ยินแบบนั้น ในฐานะแม่คนหนึ่งก่อนที่จะเป็นทหาร ฉันก็ทนต่อไปไม่ไหวอีกแล้ว ในขณะที่ฉันในฐานะผู้บังคับบัญชาได้รับรายงานความทุกข์ใจของทหารนับไม่ถ้วน และหารือแนวทางแก้ไข พร้อมทั้งลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม ลูกชายของฉันกลับต้องเก็บจดหมายที่ห้ามเขียนเด็ดขาดไว้กับตัว ฉันคิดว่าฉันต้องไปที่หน่วยของลูกชาย ในวันหยุดสุดสัปดาห์ เช้าวันเสาร์วันนั้น ฉันไปเยี่ยมลูกชายในชุดธรรมดา ฉันอยากจะดูเหมือนแม่ธรรมดาดาคนหนึ่งที่เอาของอร่อยๆมาให้ลูก แต่ความตั้งใจธรรมดาดานั้น ก็พังทลายลงหน้าป้อมยามของหน่วย ทันทีที่ลงจากรถยังไม่ทันจะข้ามเส้นหยุดหน้าป้อมยาม ทหารเวก็ตบปืนเบาๆ แล้วพูดว่ายังไม่ถึงเวลาเยี่ยมครับ ถอยรถออกไปก่อน ฉันพูดช้าๆว่าค่ะรู้ค่ะ พอดีมาถึงเร็วกว่ากำหนดไม่กี่นาที จะรอตรงนี้ค่ะ แต่ทหารคนนั้นไม่ได้มองมาที่ฉันเลย เขาหันกระบอกปืนมาทางรถของฉันอีกครั้งแล้วพูดว่า ถอยไปครับ นี่ปืนจริงนะป้า ฉันอดทน ถ้าฉันใส่เครื่องแบบทหารอยู่จะเป็นอย่างไรนะ บางคนคงจะทำความเคารพ บางคนคงจะเชิญฉันเข้าไปรอในที่พักรับรอง จริงๆ แล้วทหารเวก็ไม่ได้ทำอะไรผิด แต่ฉันเห็นทหารที่ดูเหมือนจะเป็นนายทหารเวกำลังฟุบหลับอยู่บนโต๊ะ ทหารเวคนนั้นไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ เขาหาวแล้วพูดอีกครั้งว่า ไปรอในรถก่อนครับ ยังไม่ถึงเวลา ฉันกลับไปที่รถ กาแฟในมือเย็นชืดไปแล้ว เช่นเดียวกับใจของฉัน สิบนาทีต่อมา เมื่อถึงเวลาที่กำหนด ฉันก็เดินเข้าไปในห้องเยี่ยมเล็กๆ ลูกชายฉันเดินออกมา เขาผอมลงมาก หน้าก็คล้ำแดดไปเยอะ แม่ครับ รอนานไหม เรานั่งลงเงียบๆ ลูกชายเริ่มเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างช้าๆ และระมัดระวัง ตั้งแต่เรื่องที่โดนบังคับให้กินบะหมี่กับขนมในวันแรก กฎที่ห้ามใส่รองเท้า แต่ต้องอาบน้ำเป็นคนสุดท้ายเสมอ รุ่นพี่ที่มานอนพ่นบุหรี่ไฟฟ้าบนเตียงของเขา การทำร้ายร่างกายของรุ่นพี่ การโดนทำโทษ ถ้าทำให้รุ่นพี่ที่เข้าเวรด้วยกันไม่พอใจ การที่เจ็บป่วยแต่ไปหาหมอไม่ได้ เด็กคนนั้นอดทนกับทุกสิ่งทุกอย่างมาตลอด แน่นอนว่าเมื่อเทียบกับสมัยก่อน นี่อาจจะเป็นแค่การหยอกล้อกันเบาๆ แต่สิ่งที่ไม่ดีก็ควรจะหมดไป เขาบอกว่าห้ามเขียนจดหมายเด็ดขาด พวกนายทหารก็แค่บอกให้เงียบๆแล้วปล่อยผ่านไป มันเป็นบรรยากาศของที่นี่ ฉันจับมือลูกชายเงียบๆลำบากมากเลยสินะ ในวินาทีนั้น เครื่องแบบ ยศหรือตำแหน่งก็ไม่มีความหมายอีกต่อไป ลูกชายของฉันกำลังพังทลายลงท่ามกลางการเพิกเฉย และนิ่งเงียบขององค์กร ฉันยอมรับเรื่องนั้นไม่ได้ ฉันจึงพูดว่า เดี๋ยวแม่จะมาใหม่นะ คราวหน้าจะมาในรูปแบบที่ต่างออกไป ฉันกลับขึ้นรถ ทหารเวที่มองเห็นจากนอกหน้าต่างกำลังล้วงกระเป๋าและบ้วนน้ำลายลงพื้น ส่วนนายทหารเวก็ยังคงง่วงเหงาหาวนอนอยู่ ในสายตาของฉัน ภาพทั้งหมดนี้ดูผิดปกติไปหมด ทั้งๆที่ถ้าเป็นเมื่อก่อนฉันคงจะเข้าใจทุกอย่าง สองวันต่อมา วันจันทร์ ฉันจะนำรถของกองทัพภาคเข้าไปด้วยตัวเอง คราวนี้ไม่ใช่ในฐานะแม่ในชุดธรรมดา แต่ในฐานะนายพลที่จะเข้าไปทำให้หน่วยนี้กลับสู่ภาวะปกติ เช้าวันจันทร์ดาวสองดวงบนบ่าทั้งสองข้างของฉัน ดูจะเปล่งประกายแหลมคมกว่าป้ายชื่อบนนอกซ้าย พลขับรถพร้อมแล้ว ฉันตั้งใจจะขึ้นรถเงียบๆ แต่ทหารคนสนิทก็ถามขึ้นมาว่า ท่านนายพลครับ ขออนุญาตสอบถามครับ ว่าท่านจะเดินทางไปที่ใดครับ ฉันตอบว่าจะไปตรวจหน่วยสักหน่อย เพราะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันต้องทำหน้าที่ในฐานะผู้บังคับบัญชา ไม่ใช่แม่ เมื่อใกล้ถึงประตูหน้าของหน่วยดังกล่าว ฉันก็เลื่อนกระจกรถลง มองเห็นทหารเวลที่ป้อมยาม พวกเขาคือทหารที่เกือบจะเล็งปืนมาที่ฉันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ตอนนี้เมื่อเห็นรถของฉันใกล้เข้ามา พวกเขาก็ทำอะไรไม่ถูก แม้แต่การทำความเคารพก็ยังทำได้ไม่ถูกต้อง เมื่อทหารเหล่านั้นเห็นสัญลักษณ์สนดประจำตำแหน่ง และหมายเลขทะเบียนที่กระจกหน้ารถ และเห็นดาวสองดวงบนบ่าของฉัน พวกเขาก็หันไปโบกมือเรียกนายทหารเวอย่างร้อนรน ส่วนนายทหารเรก็รีบลุกขึ้นจากโต๊ะ ฉันเลื่อนกระจกลงอีกเล็กน้อยแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเด็ดขาด นี่เรียกว่าทำความเคารพแล้วเหรอ บอกสังกัด ยศ ชื่อมา โดนน้องลาพัก สาม วัน รถผ่านป้อมยามเข้าไป จอดที่หน้าอาคารกองพันทันทีที่ฉันลงจากรถ เหล่านายทหารกองพันก็พากันตกใจ เพราะไม่มีใครได้รับแจ้งมาก่อนว่า นายพลจากกองทัพภาคจะมาเยี่ยมในวันนี้ ฉันเดินตรงไปยังห้องผู้บังคับกองพันโดยไม่พูดอะไร และเปิดประตูเข้าไปโดยไม่เคาะ ผู้บังคับกองพันที่นั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานมองฉันที่ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนแวบหนึ่ง ก่อนจะรีบลุกขึ้นยืนตัวตรงเมื่อเห็นยศของฉัน ชุงซอง กองพันเรียบร้อยดีครับ ท่านมาที่นี่ด้วยเรื่องอะไรครับ นั่งก่อนสิ ฉันนั่งลงบนเก้าอี้ของผู้บังคับกองพันก่อน เก้าอี้ที่เขาเพิ่งลุกออกไป ฉันนั่งตัวตรงไม่พิงพนักเก้าอี้ พลางกวาดสายตาไปบนโต๊ะทำงานช้าๆผู้พัน คุณรู้สภาพวัฒนธรรมองค์กรของหน่วยนี้อยู่หรือเปล่า ผู้บังคับกองพันมีสีหน้าตกใจอย่างเห็นได้ชัด เรื่องวัฒนธรรมองค์กรมีการตรวจสอบเป็นระยะอยู่แล้วครับ และไม่มีรายงานพิเศษอะไรเข้ามา ไม่มีรายงานก็คือไม่มีเรื่องเหรอ คำพูดของฉันทำให้ผู้บังคับกองพันเงียบไป ฉันพูดต่อ ฉันมาที่นี่เพราะได้ยินมาว่าทหารกำลังพังทลาย ลงท่ามกลางความไม่เป็นธรรม และการปล่อยปละละเลย ทันใดนั้น ผู้บังคับกองพันก็เงยหน้าขึ้นมาทันที เหมือนกับว่ามีจิ๊กซอว์บางอย่างในหัวของเขาต่อกันติด แววตาของเขาเปลี่ยนไป แต่ก็ไม่มีเวลาให้ปกปิดอีกต่อไปแล้ว ผู้บังคับกองร้อยอยู่ที่ไหนกันหมด เรียกนายทหารฝ่ายธุรการและฝ่ายอำนวยการทั้งหมดมาที่ห้องผู้บังคับกองพันเดี๋ยวนี้ ผู้บังคับกองพันมองสถานการณ์แล้วสั่งการนายทหารในสังกัดด้วยความตึงเครียดยิ่งกว่า ตอนได้รับคำสั่งจากผู้บัญชาการทหารบกเสียอีก เขายืดหลังตรง วางมือบนเข่า นั่งตัวตรงในท่าที่เหมือนกำลังโดนทำโทษ ประตูห้องผู้บังคับกองพันเปิดออกกว้าง ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าก็ดังก้องไปทั่วทางเดิน เหล่านายทหารรีบพากันเข้ามา ในบรรดาคนที่มารวมตัวกันในที่นั้น ไม่มีใครรู้จักหน้าฉันเลย แต่ทุกคนก็สัมผัสได้ว่าสถานการณ์นี้ไม่ใช่การมาเยี่ยมธรรมดาดา เหงื่อผุดขึ้นมาบนใบหน้าของพวกเขา และไม่ว่าจะยศอะไร ทุกคนต่างก็ยืนเรียงแถวกันอย่างระมัดระวัง ฉันยังคงนั่งอยู่บนเก้าอี้ของผู้บังคับกองพัน ไม่ได้ก่อดอก หรือวางมือบนโต๊ะ เพียงแค่วางเข่าชิดกันอย่างเรียบร้อย และใช้สายตาควบคุมสถานการณ์ทั้งหมด ใครเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องวัฒนธรรมองค์กรของหน่วยนี้ ความเงียบเข้าปกคลุม ไม่มีใครกล้าเปิดปากพูดง่ายๆ คำถามยากไปเหรอ ผู้รับผิดชอบเรื่องวัฒนธรรมองค์กร ยกมือขึ้น นายทหารฝ่ายการกำลังพยกมือขึ้นอย่างสั่นเทาช้าๆร้อยเอก คาเชนครับ ผมเป็นผู้รับผิดชอบครับ ร้อยเอกเชนเธอ คุณรู้ไหมว่าทหารแต่ละคนใช้ชีวิตกันอย่างไร นายทหารฝ่ายการกำลังพลไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมา ไม่ได้รับรายงานพิเศษครับ การที่ไม่ได้รับรายงานมันน่าภูมิใจนักหรอ น้ำเสียงของฉันเด็ดขาดและชัดเจน ผู้บังคับกองร้อยที่หกอยู่ไหม ร้อยเอก พานุอยู่ครับ ฉันหันกลับไปมองผู้บังคับกองพันอีกครั้ง ผู้พัน ผู้บังคับกองร้อยที่หกยังสมควรที่จะเป็นผู้บังคับบัญชากองร้อยที่หกต่อไปอีกเหรอ ผู้บังคับกองพันประสานมือแล้วพูดว่า ขอโทษครับ จะแก้ไขให้ถูกต้องครับ ผู้บังคับกองพันหัน ไปพูดกับผู้บังคับกองร้อยที่หกหัวปักพื้น ผู้บังคับกองร้อยที่หกเคลื่อนไหวทันที เขายอมรับการทำโทษต่อหน้านายทหารคนอื่นๆ ไม่มีแม้แต่เสียงหายใจ เขาก้มหน้าลงและแข็งทื่ออยู่ในท่าที่เหมือนทหารใหม่ ผู้บังคับกองพันสูดหายใจเข้าลึกๆ ครั้งหนึ่ง แล้วหันกลับมานั่งในท่าที่ถูกต้องต่อหน้าฉัน ฉันพูดว่า นับจากเวลานี้เป็นต้นไป ฉันจะควบคุมสถานการณ์เอง ข้อแรก แจ้งให้ทหารทุกนายเขียน จดหมายถึงผู้พัน ให้เขียนทุกเรื่องที่เคยประสบหรือเคยเห็น ทั้งความไม่เป็นธรรม ความไม่ชอบมาพากล หรือข้อสงสัยเล็กๆ น้อยๆ ทั้งหมด จดหมายดังกล่าว จะถูกเก็บโดยกองทัพภาคโดยตรง และนายทหารฝ่ายการกำลังพลของกองทัพภาคจะเป็นผู้คัดแยกเอง พวกคุณจะไม่ได้เห็นเนื้อหาในนั้น ห้ามเข้าไปยุ่ง ข้อ สอง กำจัดความไม่เป็นธรรมในกองทัพให้หมดสิ้นภายในวันนี้ ฉันลุกขึ้นยืนแล้วเดินไปที่หน้าต่างห้องผู้บังคับกองพัน มองเห็นโรงนอนอยู่ด้านนอก ที่นั่นยังมีลูกชายของฉันอยู่ และยังมีทหารอีกมากมายที่ฉันไม่เคยรู้จักชื่อกำลังใช้ชีวิตอย่างเงียบๆ อยู่ที่นั่นในวันนี้ ข้อ สาม ห้ามใครดูถูกทหาร เด็กเหล่านี้ไม่ใช่ของใช้แล้วทิ้งในปฏิบัติการ แต่คือความรับผิดชอบที่ประเทศชาติมอบหมายให้เรา ถ้าเราปกป้องสิ่งนั้นไม่ได้ ไม่ว่าจะมีเหรียญตรามากมาย หรือประสบความสำเร็จในปฏิบัติการแค่ไหน ก็ไม่มีความหมาย เมื่อได้ยินเช่นนั้น ผู้บังคับกองพันก็กล่าวว่าจะจดจำไว้ครับ เสียงประกาศดังขึ้นทันที นนท์เวลานี้ขอให้ทหารทุกนายหยุดงานที่ทำอยู่แล้วเขียนจดหมายถึงผู้พัน ย้ำอีกครั้ง ทหารทุกนาย ให้เขียนจดหมายถึงผู้พันนนท์บัดนี้ ทหารเดินออกมาจากโรงนอนเป็นแถว พวกเขานั่งลงที่โต๊ะของตัวเองแล้วหยิบปากกาขึ้นมา ตอนแรกก็ลังเล แต่เมื่อมีคนหนึ่งเริ่มเขียน คนอื่นๆก็เริ่มก้มหน้าเขียนตาม บนกระดาษสีขาว คำพูดที่ถูกซ่อนไว้ก็เริ่มถูกเขียนลงไปทีละคำสองคำ ฉันพูดว่า เขียนออกมาให้หมด ทหารทุกนายต่างพากันกลั้นหายใจ แววตาของพวกเขาสั่นไหว บางคนก็มองหน้ากันแล้วเม้มปากแน่น ฉันไม่ได้พูดอะไรต่อ เพราะรู้ว่าความเงียบจะสร้างแรงกดดันให้พวกเขาได้มากกว่า หลังจากการเขียนจดหมาย ฉันกับผู้บังคับกองพันก็เปิดประตูโรงนอนแรกแล้วเดินเข้าไปด้วยตัวเอง เตียงนอนถูกจัดไว้อย่างเรียบร้อย การแต่งกายก็เรียบร้อย แต่มีความตึงเครียดที่มองไม่เห็นกดทับบรรยากาศอยู่ ฉันมองไปที่ฐานทีละคน สบตาพวกเขาเงียบๆ พยายามจะอ่านใจของเด็กเหล่านั้น ไม่ใช่คำพูด แต่เป็นสีหน้าและท่าทีที่สามารถบอกอะไรได้มากกว่า แล้วฉันก็พูดอีกครั้ง จะไม่มีใครถูกบังคับให้พูดความจริง แต่ถ้าพวกคุณเงียบ เหยื่อรายต่อไป ก็คือพวกคุณเอง จงกล้าหาญตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป การไม่พูดก็คือความผิด แล้วฉันก็กวาดตาอ่านจดหมายคร่าวๆ ตอนมาถึงหน่วยวันแรก โดนบังคับให้กินบะหมี่ในโรงนอน ต้องอาบน้ำเย็นเป็นคนสุดท้ายเสมอ โดนทำโทษ เพราะปฏิเสธที่จะไปซื้อบุหรี่ให้รุ่นพี่ ผู้บังคับกองร้อยไม่พูดอะไรเลย คำให้การที่หลั่งไหลออกมา ไม่ใช่แค่การระบายความทุกข์ใจ แต่เป็นเนื้อหาที่มีวันที่สถานที่บุคคล และสถานการณ์ที่เฉพาะเจาะจงถูกสลักลงบนกระดาษ ทหารตอนนี้ไม่ได้เขียนด้วยความกลัว แต่เขียนระบายความอัดอั้นตันใจที่อดทนมานาน ทหารรุ่นพี่บางคนเริ่มซุบซิบกัน งานนี้โดนกันหมด แน่ ซวยแล้วปลดทหารในคุกทหารเนี่ยนะ ทหารรุ่นน้องยังคงเขียนจดหมายต่อไปไม่หยุด ทหารคนหนึ่งถึงกับร้องไห้ขณะที่เขียนจดหมายด้วยมือที่สั่นเทา ทุกคืนรุ่นพี่จะเรียกรวมพลแล้วทำโทษ ข้อความนั้นได้มอบความกล้าหาญให้กับทหารรุ่นน้องอีกคนในห้องนั้น ผมเห็นรุ่นน้องโดนทำร้าย แต่ไม่ได้เข้าไปห้าม เพราะกลัวว่าจะโดนด้วย ผมขอโทษครับ คำให้การแพร่กระจายออกไปทีละน้อย และในไม่ช้าโรงนอน ทั้งหลังก็กลายเป็นช่วงเวลาแห่งการสารภาพบาปในความเงียบ ในที่สุดฉันก็เดินไปตามทางเดินไปยังโรงนอนอื่น ผู้บังคับกองพันและผู้บังคับกองร้อยเดินตามมาเงียบๆ สีหน้าของนายทหารเริ่มเคร่งขรึมขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาเริ่มเห็นแล้วว่า สถานที่ที่พวกเขาเคยเดินผ่านไปอย่างไม่ใส่ใจนั้นพังทลายไปมากแค่ไหน จดหมายร้องทุกข์หลายสิบฉบับที่รวบรวมได้ถูกรายงานไปยังกองทัพภาค และมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงในแต่ละส่วน และในที่สุดผลการลงโทษก็ออกมา รุ่นพี่ที่รังแกลูกชายฉันด้วยการขึ้นไปบนเตียงนอนของเขาทุกคืนแล้วพ่นควันบุหรี่ไฟฟ้าใส่ ถูกตัดสินให้จำคุกทหาร สิบห้า วัน และย้ายไปประจำการที่หน่วยอื่น รุ่นพี่ที่บังคับให้กินอาหาร และสร้างกฎระเบียบที่ไม่เป็นธรรมในโรงนอน ถูกตัดสินให้จำคุกทหาร สิบ วัน และย้ายหน่วย ส่วนผู้ร่วมกระทำความผิดคนอื่นๆ ก็ได้รับการลงโทษเช่นกัน ผู้บังคับกองร้อยที่หกก็ถูกย้ายไปประจำตำแหน่งอื่นในกองพละอื่น ส่วนผู้บังคับกองพันก็ไม่ได้รับการพิจารณาเลื่อนยศในครั้งนี้ หน่วยที่เคยเงียบสงบก็เริ่มผ่านพ้นความตึงเครียดและความเงียบที่น่าอึดอัดไปทีละน้อย บางคนเก็บของย้ายออกไป บางคนก็นับวันรอปลดประจำการแล้วจากไปเงียบๆ ส่วนทหารที่เหลืออยู่ก็มองหน้ากันอย่างเงียบๆ แล้วเริ่มเปลี่ยนแปลงไปทีละน้อย การอาบน้ำเป็นไปตามลำดับก่อนหลัง การเลือกซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ร้านค้าสวัสดิการก็ไม่ต้องคอยมองหน้าใคร ไม่ต้องท่องจำเลขประจำตัวฐาน และไม่มีใครขึ้นมาบนเตียงนอนของคนอื่นโดยพลการอีกต่อไป ลูกชายฉันพูดว่า แม่ครับ เดี๋ยวนี้สบายขึ้นเยอะเลย ตอนแรกทุกคนก็อึดอัด แต่ตอนนี้ก็พูดเล่นกับรุ่นพี่ได้แล้ว ฉันรู้สึกขอบคุณคำพูดนั้นมาก สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความตึงเครียดที่เคยมีอยู่ในน้ำเสียงของลูกชายได้หายไปแล้ว นั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ทหารตอนนี้เริ่มช่วยเหลือกัน โดยไม่ต้องมีใครบอก และภาพที่รุ่นพี่ตบไหล่ให้กำลังใจรุ่นน้องก็กลายเป็นเรื่องปกติ เมื่อความเงียบของทหารถูกทำลายลง และคำสารภาพที่อยู่ในนั้นได้รับการตอบสนอง หน่วยทหารแห่งนั้นก็ได้เริ่มเดินไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้ว ความกล้าหาญเล็กๆของใครบางคนได้ทำลายความเงียบอันยิ่งใหญ่ลง เมื่อลูกชายฉันเข้าประจำการได้ประมาณหนึ่งปี น้ำเสียงของเขาก็เข้มแข็งขึ้นมาก แม่ครับ ตอนนี้ผมก็มีรุ่นน้องเยอะแล้วนะ ในฤดูกาลที่ผ่านไปอย่างเงียบๆ เขาก็ได้ปลดจากการเป็นทหารใหม่และติดยศสิบโทแล้ว เขาไม่ใช่ทหารที่อ่อนแอที่ต้องนั่งซ่อนตัวอยู่มุมโรงนอนอีกต่อไป แต่เป็นรุ่นพี่ที่ต้องนำพาระเบียบวินัยในพื้นที่นั้น แต่ลูกชายฉันแตกต่างออกไป เขายังจำความเจ็บปวดกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ดี และในฐานะที่ฉันได้เห็นสิ่งนั้นอย่างใกล้ชิดที่สุด ฉันก็รู้สึกภูมิใจมากที่ตอนนี้เขาได้กลายเป็นโล่กำบังให้ใครบางคน ตอนที่รุ่นน้องเข้ามาวันแรก เอาจริงๆก็รู้สึกอึดอัดนิดหน่อยครับ ไม่รู้ว่าจะเริ่มพูดอะไรก่อนดี พอคิดว่าคำพูดคำเดียวของเราอาจจะกลายเป็นชีวิตทหารทั้งหมดของเพื่อนคนนี้ ก็เลยทำอะไรไม่ถูกเลยครับ ลูกชายเล่าเรื่องวันที่รุ่นน้องเข้ามาในโรงนอนวันแรกให้ฟัง ทหารหนุ่มที่ยืนก้มหน้าอยู่หน้าประตูด้วย ใบหน้าที่ตึงเครียดเมื่อเห็นภาพนั้น ลูกชายฉันก็หวนนึกถึงวันแรกของตัวเองขึ้นมา พื้นที่เดียวกัน บรรยากาศเดียวกัน เพียงแค่สายตาและน้ำเสียงของคนคนเดียว ก็สามารถทำลายวันนั้น หรือปกป้องวันนั้นได้ ดังนั้นลูกชายฉันจึงพูดว่า เหนื่อยหน่อยนะที่ฝึกมา ที่นี่สบายกว่าเยอะ แค่คำพูดคำเดียว รุ่นน้องคนนั้นก็เบิกตากว้าง ขอบคุณครับ คำพูดสั้นๆ คำเดียวนั้นสำหรับลูกชายฉันแล้วเหมือนกับเสียงร้องของตัวเองในอดีตนานมาแล้ว เสียงร้องที่ไม่มีใครตอบกลับในตอนนั้น แต่ตอนนี้เขาสามารถตอบกลับได้อย่างสง่างามแล้ว สิ่งนั้นไม่ได้ทำให้เขาเป็นรุ่นพี่ แต่ทำให้เขาเป็นผู้ใหญ่ ผมคิดว่าอย่างนั้น แม่ครับ ผมสัญญากับเพื่อนๆแล้ว สัญญาอะไรเหรอ ว่าเราจะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาด เราเป็นรุ่นพี่แล้ว ก็ต้องดูแลรุ่นน้องให้ดี คำพูดนั้นไม่ใช่แค่สัญญา แต่เป็นการประกาศว่าจะตัดวงจรของความไม่เป็นธรรม และเป็นความจริงใจที่คนรุ่นหนึ่งสามารถมอบให้กับคนรุ่นต่อไปได้ เมื่อเวลาผ่านไป รุ่นน้องก็เริ่มนับถือลูกชายฉัน เหมือนพี่ชาย ไม่ใช่รุ่นพี่ เมื่อถึงเวลาปลดประจำการ พี่ครับ ตอนนั้นขอบคุณมากนะครับ ถ้าไม่ได้พี่ ผมคงทนไม่ไหวแน่ ทุกครั้งที่ได้ยินคำพูดแบบนั้น ลูกชายฉันก็ได้แต่ยิ้มเงียบๆ บรรยากาศในโรงนอนดีขึ้นมาก หลังเลิกงาน ทหารก็มักจะมานั่งล้อมวงคุยกันมากขึ้น ผู้บังคับบัญชาก็เริ่มให้ความสนใจมากขึ้น ไม่เหมือนเมื่อก่อน ผู้บังคับกองร้อย และผู้บังคับกองพันคนใหม่ ก็เริ่มรับฟังการสนทนาระหว่างทหารอย่างจริงใจ ศูนย์กลางของการเปลี่ยนแปลงนั้น คือเด็กๆที่สร้างบรรยากาศที่สามารถพูดคุยกันได้ และหนึ่งในนั้นก็คือลูกชายของฉัน แม่ครับ ผมใกล้จะปลดแล้วนะ เวลาไม่เดินเลยจริงๆ คนอื่นเขาว่าเร็วกันนะ ลูกชายฉันไม่เคยพยายามจะเป็นฮีโร่เลยแม้แต่ครั้งเดียว เพียงแต่เขาไม่ต้องการส่งต่อความเจ็บปวดที่เขาได้รับให้กับใครอีกต่อไป ฉันรู้สึกขอบคุณหัวใจดวงนั้นของเขามาก เมื่อลูกชายฉันเริ่มกลับมายิ้มได้อีกครั้ง ในฐานะแม่คนหนึ่งไม่ใช่ทหาร ฉันก็รู้สึกโล่งใจได้ในที่สุด ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าเด็กคนนี้ไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป และในตอนนี้ที่เขาได้เป็นรุ่นพี่ เขาก็ได้กลายเป็นคนที่จำเป็นสำหรับใครบางคนแล้ว ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวของฉันจนถึงตอนนี้ค่ะ ถ้าชอบเรื่องราวของฉัน ช่วยกดไลค์และติดตามด้วยนะคะ และอย่าลืมฟังเรื่องราวอื่นๆด้วยนะคะ